ณ บัดนี้นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 นางงามสงกรานต์หาดแห่ประจำปี 2560 ได้แก่สาวงามหมายเลขอะไรครับ สาวงามหมายเลข 3 ครับ
หมายเลข 3 นางสาวตีรัตน์อุปชิตวานค่ะ ท่านผู้ใหญ่วรรณภาสุทธิสารส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการเกษรลิธนพงศธรนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำก่ำ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 นะครับให้กับผู้ได้รับรางวัลนะครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 นะคะ 5,000 บาทค่ะ
ครับได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทนะครับ เจ้าที่เชิญรางวัลครับ รองชนะเลิศอันดับ 4 ครับ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลข 3 ครับนางสาวตรีรัตน์อุปชิตวานหรือว่าน้องกิ๊กนะครับ จากบ้านน้ำก่ำใต้หมู่ที่ 3เดี๋ยวสื่อมวลชนถ่ายภาพก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประกวดรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 เพื่อรับเงินรางวัล 8,000 บาทนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 นะครับ ในการประกวดนางงามสงกรานต์หาดแห่ประจำปี 2560 ในปีนี้นะครับ รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่สาวงามหมายเลข 19 ครับ
หมายเลข 19 นางสาวกาญจนาพรแสงกลม ท่านผู้ใหญ่สุวัฒน์แสงสุวรรณส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีนะครับกับสาวงาม หมายเลข 19 นะครับ
รางวัล
รองชนะเลิศอันดับ 3 รับมอบเงินรางวัลไปจำนวน
8,000 บาทค่ะ
8,000 บาทนะครับในการนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองสวยแสงสุวรรณครับรองนายกเทศมนตรีตำบลน้ำก่ำนะครับ ได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 3 นะครับและขอแสดงความยินดีจากสาวงามหมายเลข 19 นะครับจากบ้านเหล่าเจริญหมู่ที่ 19 ตำบลน้ำก่ำนะครับ นางสาวกาญจนาพรแสงกลมนะครับ เป็นสาวงามจาก
บ้านเหล่าเจริญ
สกลนคร นะเป็นตัวแทนของบ้านเหล่าเจริญนะครับมาจากจังหวัดสกลนครถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะมาจากกุสุมาน จากที่ไปแง้มๆดูประวัตินะครับ สาวงามทั้ง 10 คนนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ 18 ช่วงบ่ายมารับรางวัลพิเศษคนละ 1,000 บาทนะครับ